สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ปู่จะ รถออกมาแล้ว อ้าว สตาร์ทเลย เอาคือสิบีบแต่ไป <laughs> อ๋อ
สวยงามซะก่อน
เอายามแต่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลิศเอายามก่อนนะคะ เอาเลิศเอายามก่อน อ้าว <laughs> ออกมาแล้วนะคะ รอบสองนะคะ อ้าวตา โอ้ย ระวังรถเด้อ <coughs> ไอ้นั่นมา <laughs> ไปแล้ว ปูไปแล้วนะคะ อ้าวลุงจิมก็จะตามทีนี้อ้าว อ้าว
หน่วย Security เราต้องตาม
เดี๋ยวไปแข่งใช่ไหม เร็วๆเด้อเดี๋ยวเจเลตี้รถดับ
ช่างพง ช่างพงครับ เมื่อคืนผมดันให้ประมาณ2 คน เขาสั่งแล้ว
ขอบคุณมากครับ นั่นน่ะคือนั่นแหละ
โอ้ไปไกลนะคะวันนี้ลุงจิมตามไม่ทัน โอ้ไปไกลมาก ไป นิกกี้ ปู่ไปไกลนะคะวันนี้ ดูนิกกี้ก็อยากไปด้วย เดี๋ยวเรามารอ ดูนะคะว่า ปู่จะโผล่มาตอนไหนนะคะไปไกลมาก ไปทางกกตูมเลยนะคะ
ปู่ไปถึงกกตูมแล้วละมั้ง
ไปขี่ไปกกตูมนั่นแหละ
สงสัยไปกกตูมเพราะว่าปู่อยาก สำรวจนะ
ไป ปล่อยมันปล่อยมัน
ปู่อยากสำรวจเส้นทางสำรวจหมู่บ้านนะ
ปู่ไปพุ่นละ ก็เขามาทักทายกันนะครับทุกท่านเนาะ
อ๋อนิกกี้อยากไปกับปูเว้ย <laughs> นะคะทุกคน FC ทุกท่านนิกกี้อยากไปกับปูนะ เห็นลุงจิมด้วยก็ยิ่งอยากไปเข้าไปอีก
ภาษา น้องมาแต่งงานแบบอ๋อ ถามปูขับรถมา
ถ้าเบิ่งแล้วขับรถกลับมาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คือยังไม่โผล่มาสักทีนะคะ
ออกมา
<laughs> อีหยังอะ นู่นนิกกี้โดนขังนะ นี่นิกกี้อยากไปนะคะอยากไป
สักครู่ก่อนนะคะเทียนจุดก่อนค่ะ
เข้าไปดูคลิปได้นะครับที่ช่องสังคมเนาะ
นี่นะคะบรรยากาศบรรยากาศ
ขับไปถึงไหนเนี่ย
ฮะ
กกตูม
น่าจะกกตูมนั่นแหละพี่ว่า เพชร ครั้งที่สองไงครั้งที่สองต้องนานหน่อย
เมื่อวานเห็นขับวนไปวนมา
วนประมาณ6 รอบอ่ะ6-7 รอบ
รอบนี้
รอบนี้น่าจะไปไกลแล้วรอบเดียวเอาให้คุ้มเลย
รอบเดียวให้ จิมมี่ก็ตามไปช้า
<laughs> จะตามทันไหมลุงจิม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศ แล้วมารอลุ้นกันนะคะพี่พี่ FC โอ้ยปู่ จะมาทันไหมนะ อ้าวโอ้ไปเรียนแล้ว <laughs>
รดน้ำมนต์ล่ะ
ไม่รู้แต่อ๋อน้องไอ้นี่กักตัว ไม่รู้ว่าเรียนออนไลน์หรือว่า ไม่รู้ว่าจะไปเรียนอันนี้หรือเปล่า
น่าจะได้ไปนะเพื่อนไปหมดแล้ว
ไม่เพราะว่าลุงกับป้ายังกักตัวอยู่ไง
ครับผมเอาพี่ตูนยิ้ม
งั้นก็คงเป็นครูเอาใบงานมาให้
อาจารย์ อาจารย์นั่นแหละ
ลูกไปปีนลูกมาทางเจ้าเนาะ
ส่วนพี่นกก็อยู่เฝ้าบ้าน
พี่ก็อยู่เฝ้าบ้าน
เริ่มบอกเงิน
แล้วก็ไปยืนอยู่กลางถนน
อย่าลืมนะครับสัญญานะครับ ตูมนะตอนเย็นเนาะ
นี่นะคะ รอโอ้ยรอปู่มาน่าจะรอคลิปหน้านะคะเดี๋ยวปู่โผล่มานะคะ <laughs> PFC เพื่อน ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะสงสัยไปนู่นแหละค่ะกกตรงกกตูมนู่นแหละค่ะ ยังบ่ทันโผล่มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะเรามารอลุ้นกันเรามารอลุ้นกัน แต่นกเชื่อว่าไปถึงกกตูมแน่นอน นานมากนะคะยังไม่มาสักที
ไปเบิ่งซื่อๆเด้อทุกท่านเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้นกด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปมาให้ดูนะคะปู่จะโผล่มาตอนไหนนะคะพี่ๆ FC เดี๋ยวรอเจอกันค่ะ